สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
ผมชื่อจางต้งนะครับ เป็นตัวแทนของบริษัทอาร์ทอโปรดักชั่นครับ ทีนี้เนี่ยก็คือนำทีมงานของถ่ายทำละคร Meow ears up เอ่อนี่คือผู้กำกับคุณฤทธิ์
ขอบคุณครับ
อ่าที่เป็นหัวหัวหน้าในรับผิดชอบโปรเจกต์หัวเอ่อ Meow ears up แล้วก็ดาราทุกคนที่อยู่ข้างๆผม ตั้งแต่ฝั่งนี้ซ้ายมือคุณโบโต้
โบโด
อ่าโบโต้แนะนำเองหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อโบโดเชเฟอร์ครับ ชื่อเล่นโบโดครับ
เล่นในละคร
รับบทเป็นอีวานนะครับผม
โอเค
อืม
ต่อมาคุณไบรท์
สวัสดีครับผมไบรท์นะครับธนพลอภิสุทธิไมตรีนะครับเล่นเป็นไฟเย็นนะครับ
ครับ อ่ามาฟังแสดงอีกฝั่งหนึ่ง
ฟัง
ครับผมสวัสดีสวัสดีครับเจมส์ครับประภัทรจากขุจันทร์รับบทเป็นเหมียวครับ
ขวามือผม อ่าคุณเจมส์
ครับ สวัสดีครับ แก๊ปนะครับผม แก๊ปกิติชัดครับผม รับบทเต็มเต็มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คริสนะคะ เซนเทอรินแทนวิทูค่ะ
ปอด้วย
ครับ แล้วก็จะมีนักแสดงอีกคนหนึ่ง
ต่อด้วยเออก็คือ
พี่ปอ
คุณปอวิ
น้องปอเขาไม่ได้
น้องปออยู่ตรง
ชาดา
มานะครับอ่า
นี้เออ
วันนี้ติดธุระติดธุระ
โอเค
นะครับ จะเป็นคู่
ใช่
ครับ
กับกับ
คู่กับคริสค่ะ
ใช่คู่กับคริสนะครับ
ครับ อืม
งั้นขอถามคุณจางหน่อยค่ะทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาทำซีรีส์ค่ะ
เอ่อเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมี comic book เป็นภาษาจีนเนี่ยที่เป็นนักเขียนชื่อดัง เอ่อ แล้วก็หนังสือเนี่ยโดนตัดแปลงเป็นแอนิเมชันญี่ปุ่นด้วย ฉะนั้นก็คือทั้งใน ออนไลน์แล้วก็ คนที่ชอบอ่านการ์ตูนชอบดูแอนิเมชันเนี่ยก็รู้จักเรื่องนี้ผมได้ survey มาเนี่ยคือในเมืองไทยก็มีแฟนคลับเยอะเหมือนกัน ซึ่งแฟนคลับ ติดตามอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่ชื่อเหมียวเยทราบเนี่ยตอนนี้ก็คือออนไลน์ก็จะมีคนรอคอยที่บริษัทอามาริมบุ๊กกิ้งเนี่ยที่จะพิมพ์หนังสือ comic book เป็นเวอร์ชันภาษาไทยออกสู่ตลาดแล้วครับแล้วก็อามาริมเนี่ยก็ ตั้งแต่ยังไม่ออกขายเนี่ยก็คือหนังสือเนี่ยก็จะมีแฟนคลับ รอคอยตั้งนานบอกว่าน่าจะเป็นหนังสืออันดับขายดีแล้วก็ทั่วประเทศตอนนี้คือทุกร้านหนังสือเนี่ยกำลังวางขายแล้วเพราะว่ารอละครเรื่องนี้ออกก่อนแล้วก็ในมี ในหนังสือนี่ก็จะมีรูปข้างหนังสือของดาราแต่ละคนที่อยู่ใน หนังสือที่แต่ละ character ของเรื่องนี้ฉะนั้นผมคิดว่าใน ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย โดยเฉพาะอย่างเช่นญี่ปุ่นคือ ยังไม่ทันสร้างเลยก็มี distributor ที่ญี่ปุ่นจองเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วก็แถบเอเชียประเทศต่างๆนานาตอนนี้ก็คือ รอคอยเรื่องนี้ฉายไทยก่อนเพราะว่ากำลังรอแปลซับไตเติลต่างๆนานามาติดตามฉายตาม AISPLAY ที่เมืองไทยนะครับโปรเจกต์ตัวนี้คือเราออกมาตั้งแต่แรกนี่ก็คือ ประกาศว่าจะเตรียมสร้างเรื่องนี้โดย อาร์ ทอ Media เนี่ย จำได้ว่ามีคนที่สมัครมาอยากจะเล่นเรื่องนี้เนี่ย เป็น สี่ห้าร้อยคนนะฮะที่ส่งมาจริงๆมากกว่านั้นอีกแล้วก็หลังจากเรา casting มาเนี่ยผ่านมาหลายชุดมากแล้วก็ผู้กำกับคนนี้ก็เข้าใจอยู่โอ้รอคอยจนกระทั่งบอกว่าสองปีที่ผ่านมา
จน จนกระทั่งได้เป็นเจมมา จนเป็นเจมเป็นได้เป็นเจม
ครับผม เนี่ย <laughs> จะเดินเหมียวที่มี ears up ที่ยังไม่หูอยู่เนี่ยชนเผ่าหูเนี่ย
อืมอ่า
ผมว่าทุกคน happy หมดฮะแล้วก็ เอ่อตั้งแต่เราประกาศว่าดาราแต่ละคนนั่น character แต่ละคนเนี่ยผมคิดว่าก็ได้รับตอบรับจากแฟนคลับที่ดีมาก แล้วก็รอ รอถึงทุกวันนี้ ผลงานที่ผ่านไปเนี่ยก็คือผมเข้าใจว่าผู้กำกับคุณฤทธิ์ก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญชำนาญในทางด้านซีรีส์ นะ
ครับ
ไอดอลซีรีส์วาย
อ่ะ
มานานแล้ว <laughs> เอ่อแล้วก็ผมว่าแฟนคลับก็รอคอยตั้งนาน
ขอบคุณครับ
เราก็ตั้งใจว่าเป็นเรื่อง
โอ้โห
โอ้โห
ลมลมลม
ลมลมแรง แสดงว่า
ของและ
นี่มีเรื่องเรื่องแมลงครับ
<laughs>
<laughs> เรื่องแมลง ครับ โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ขอบคุณมากแล้วก็ผมคิดว่าให้ผู้กำกับพูดนะว่าเอ่อทำไมชอบเรื่องนี้มาเขียนบทเนี่ยเป็นปีนะครับ อ่าครับ เชิญครับ
ครับถามอีกทีครับ
งั้นเดี๋ยวถามพี่ดีกว่า
<laughs>
<laughs>
ค่ะกำกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเพราะค่อนข้างแฟนตาซีต่างจากแนวเดิมที่เคยแบบกำกับมาเลย
ครับผมก็คือเรื่องของการกำกับอันดับแรกคือเนื่องจากมันมาจากหนังสือการ์ตูนที่มันมีความแบบน่ารักมาก แล้วก็ในตัวของอนิเมะที่ทางญี่ปุ่นก็เคยทำเอาไว้เนี่ยมันก็มีความน่ารัก ดังนั้นเนี่ยคอนเซปต์หนึ่งเลยที่เราจะพยายามเก็บรักษาไว้ให้ได้ก็คือเรื่องของความน่ารักของของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพเรื่องของการแสดง หรือเรื่องของเพลงต่างๆอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยจะมีความแบบ โฟกัสไปที่ความน่ารักอันนี้คือความยากที่มันต่างจากเรื่องอื่นอีกอันนี้ก็คือเรื่องของอ่าตัวละครที่เป็นชาวเผ่าหูนะครับ อย่างเจมเองเนี่ยก็จะต้องมีหูแล้วก็ตัวของไบร์ทเองอะไรเงี้ยคือการมีหูเนี่ยมันก็จะรวมไปถึงเทคนิคพิเศษหลายๆอย่าง เพื่อที่จะทำให้ภาพมันดูมีความสมจริง แล้วก็มีความการ์ตูนมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็นจุดที่ว่ามาจากการ์ตูนแล้วก็มีความแฟนตาซีของความเป็นชนเผ่าหูนี่แหละฮะแต่จริงๆก็จะ มีแฟนตาซีอื่นอีก แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่อยาก spoil มากนะครับ ก็โดยเอาเป็นว่าจะประมาณนี้ครับผม
แล้วถามนิดนึงค่ะว่าทำไมพระเอกกับนายเอกถึงต้องเป็นแก๊ปกับเจมส์
ทำไมพระเอกนางเอกถึง คือตอนแรกมีโอ้โหโอ้โหเพราะหล่อ
ความหล่อ
ก็ ก็ได้ก็ได้ <laughs> ก็ได้อ่าคือตอนแรกเนี่ยจะมีการมา cast แบบเยอะเหมือนที่ทางคุณจางบอก คือคนมา cast เนี่ยเยอะมาก เอาเรื่องของ character คือผมมักจะเอา character เป็นตัวตั้ง อย่างเช่นตัวละครที่ ชื่อเติมเต็มในเรื่องเนี่ยเขาได้เป็นเป็นคนที่ค่อนข้างเหงา โดดเดี่ยว แล้วก็จะมีการเก็บตัวสูง ใช่แล้วก็ตัวของแก๊ปตอนที่มา cast เนี่ยเขาจะมีแววตาแล้วก็มีความเหงาในตัว แล้วก็อาหน้าตาดีด้วยถูกเขาหน้าตาดีด้วย ใช่แล้วเขาก็จะมีแบบบุคลิกของความอบอุ่นบางอย่าง ถ้าเกิดใครเจอแก๊ปเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนเงียบๆแต่ดูอบอุ่นอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างตรงกับ character ที่ต้องการ ส่วนตัวของเจมส์เนี่ยต้องบอกว่าบทเหมียวเนี่ยเรา cast กันนานมาก cast แล้วเปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหเยอะมาก จนกระทั่งหลุดออกมาเป็นเจมส์จนได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะหน้าตาดี
อ่า
เพราะหน้าดีนะเพราะว่าเจมส์เนี่ยก็จริงๆก็เป็นเรื่องของถ้าถ้าสังเกตถ้าใครชอบรอยยิ้มของเจมส์เนอะเจมส์จะเป็นคนค่อนข้างยิ้มแล้วก็หวานแล้วก็จริง ๆ ตาเขาดูใสซื่อ แม้ว่านิสัยจะไม่ซื่อก็ตาม <laughs> นะแต่ว่าเพื่อนๆจะรู้ว่าเจมส์นิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแต่จริงๆใน character เขาดูคนเป็นคนค่อนข้างแบบว่าใส เป็นคนที่อ่าเรียกว่าไร้เดียงสาอ่อนต่อโลก เมื่อทั้งสองคนมาเจอกันเคมีมันก็เลยเกิดความแบบคนนึงก็เงียบขรึมมีคนนึงก็เล่นไม่หยุดอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราเลี้ยงแมว มันก็เลยเป็นเคมีที่ผมรู้สึกว่ามันมันเข้ากัน แล้วก็น่าจะทำให้คนดูหลายๆคนเนี่ยรู้สึกถูกใจกับกับตัวละครคู่นี้ครับ ครับผม
ค่ะงั้น คือสุดท้ายแล้วนะคะ คือซีรีส์จะ on แล้วอยากให้พี่ลินช่วยฝากให้แฟน
โอ้ เอาฝั่งนี้ดีกว่านะแสดงฝั่งไหมเอาไหมเอาไหม
ๆได้ได้
เออเอานักแสดงฝั่งดีกว่า
ไปครับพี่แก๊ป
เอาพี่แก๊ปเรียกมาใกล้ไมค์หน่อย
อ่ะได้ครับ
อืมอืมอืม
อ่า อ่าอ่า
ครับก็อยากจะฝากครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง MeowEarsUp ไว้นะครับผมก็จะฉายนะครับวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมที่ AISPLAY ครับผม
ทุกวันอังคาร
ทุกวันอังคารนะครับใช่
ใช่